หยุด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 ก่อนจะดูข้อนี้นะครับ ให้ลองทำก่อนใครทำได้สุดยอด อันนี้ทำเป็นเศษเกินก่อนนะครับ
อันนี้ส่วนแปดนะครับสามเศษห้าส่วนแปดก็เอาสามมาคูณกับ แปดก่อนเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มาบวกอีกห้าก็กลายเป็นยี่สิบเก้าแล้วคูณกับสิบสองนะครับ โอเคหารด้วย
อันนี้ทำเป็นเศษเกินก่อนนะครับ
เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองก็ส่วนเป็นสองนะฮะเอาสองมาคูณเจ็ดได้สิบสี่บวกอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบห้า นะครับต่อมานี่ส่วนเป็นห้านะฮะห้าคูณสามก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกอีกสี่ก็กลายเป็นสิบเก้า คราวนี้ตัวนี้ตัวตั้งเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าตัวนี้หารหารทั้งก้อนหารด้วยเศษค่ากลายเป็นเศษเกินสองอันเนาะหารยาวเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนทั้งสองอันเลยครับจากสิบห้าส่วนสิบสองก็เป็นสองส่วนสิบห้า จากสิบเก้าส่วนห้ากลายเป็นห้าส่วนสิบเก้าไป คราวนี้ก็ตัดทอนนะครับ ตัดทอนยังไงเอาสี่ตัดนะฮะสี่ สาม สิบสอง สี่ สองเป็นแปด สองตัดสองนะครับ อันนี้เอาห้าตัดนะห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สาม สิบห้าอ้าวสามเหมือนกันตัดทิ้งเลยปึ้งหายนั้นข้อนี้เลยตอบเลยครับยี่สิบเก้าข้างบนยี่สิบเก้าข้างล่างเป็นสิบเก้านั่นเองนะครับ ทำเป็นเศษค่าหน่อยก็จะกลายเป็นสิบเก้านะฮะสิบเก้า หนึ่งเป็นสิบเก้าเหลือเศษสิบนั่นเองนะครับข้อนี้ หนึ่งเศษสิบส่วนสิบเก้าไปจบ